ก่อนอื่นเลยคนทั่วไปมักคิดว่ากระจกจะสะท้อนภาพสลับด้านกับของจริงนะครับซึ่งนั่นไม่จริงเลยเมื่อเรายืนอยู่หน้ากระจกแขนข้างขวาของเราก็จะปรากฏทางด้านขวาของภาพแขนข้างซ้ายก็จะปรากฏที่ด้านซ้ายของกระจกหัวของเราก็จะอยู่ทางด้านบนและขาทั้งสองข้างก็จะอยู่ด้านล่างนะครับทุกอย่างมาดูสมจริงกระจกทำงานอย่างนี้ครับลำแสงที่ส่องมากระทบกระจกจะสะท้อนกลับออกไปในมุมที่เท่ากันถ้าเรายืนอยู่ตรงหน้ากระจกทรงเรียบแบนนั่นก็คือกระจกชนิดที่ใช้เพื่อการแต่งหน้าในชีวิตประจำวันนั่นเองครับซึ่งก็จะมีมุมทั้งคู่ประมาณเก้าสิบองศาแต่ถ้ากระจกเป็นรูปโค้งภาพที่สะท้อนออกมาจะบิดเบี้ยวไปเพราะว่าลำแสงจะมีมุมตกกระทบและมุมสะท้อนออกจากตำแหน่งที่โค้งอีกแบบหนึ่งผมจะแสดงให้ดูครับ กระจกบานนี้มันโค้งเข้าด้านในและผมก็ดูเหมือนป้ายบอกทางบนถนนที่ผูกเนคไทนะครับแล้วก็ อ่า อันนี้ ก็ตั้งตรงแล้วก็โค้งเข้าด้านในอืมดูหล่อคล้ายแบรดพิตที่ไม่มีเคราหน่อยๆและอันนี้มันก็โค้งออกด้านนอกขอบคุณแต่ว่าไม่จำเป็นหรอกครับ ดูยังกับบัสเปนเซอร์ที่ดื่มนมปราศจากไขมัน ด้วยความรู้นี้นะฮะคงทำให้ตอบปัญหาข้อแรกของเราได้ง่ายขึ้นคนจำนวนมากใช้โอกาสที่มีทุกขณะในการสำรวจดูตัวเองที่กระจกตู้โชว์หรือว่าในขณะที่ว่ายน้ำบนผิวน้ำหรือว่าในขณะที่กินอาหารโดยมองอย่างรวดเร็วที่ช้อนซึ่งใช้ตักอาหารครับการมองดูที่ช้อนนี่อาจจะทำให้เกิดรู้สึกช็อกขึ้นมาได้เพราะว่าสิ่งที่มองเห็นบนช้อนอาจจะไม่สัมพันธ์กับความเป็นจริงเพราะว่าด้านในของช้อนอาจทำให้ภาพดูสลับไปได้ครับแต่อะไรล่ะที่สลับคุณเอริชมันครับ
นั่นเป็นคำถามที่ดีจริงๆค่ะคุณเบอร์นิ่งฉันเลยขอส่งต่อเลยนะคะด้านในของช้อนจะสะท้อนภาพที่บิดเบือนไปเป็นเช่นไรข้อหนึ่งด้านซ้ายและด้านขวาสลับกันข้อสองด้านบนและด้านล่างสลับกันหรือว่าข้อสามเป็นทั้งข้อหนึ่งและข้อสองคือสลับซ้ายขวาและข้างบนกับข้างล่างเมื่อคนมองตัวเองในช้อนกูตันคุณเคยมองไหมคะ
คือถ้าเรากินอะไรเข้าไปแล้วคิดว่ามีอะไรมาติดบริเวณฟันเนี่ยเราอาจจะมองช้อนก็ได้นะครับหรือเวลาที่นั่งอยู่ในห้องใต้ดินพร้อมกับเทียนไขเล่มหนึ่งเอ๊ะผมว่านั่นมันชักจะแบบว่านอกเรื่องแล้ว
อ๋อ <laughs>
ผม คือผมต้องเป็นคนตอบก่อนใช่ไหมครับ
อ๋อใช่แล้วค่ะถูกแล้ว
อืม
ยังไงคะ
ผมคิดว่าเราจะดูอ้วนกว่าตัวจริงนะครับเช่นเดียวกับลูกกลมที่ห้อยประดับต้นคริสต์มาสนะครับแต่ผมยังคิดว่าถ้าเป็นด้านในของช้อนภาพทุกอย่างมันจะกลับกันหมดมั้งครับ
อืม งั้นคุณก็เชื่อว่าถ้าเราดูด้านในของช้อนจะเห็นภาพแตกต่างไปหมดงั้นก็ข้อสาม
ครับ ครับ
โอเคแน่ใจนะคะ
ล็อกข้างในให้ผมเลยครับ
เราจะทำให้ค่ะเอลตันวางใจได้เลยอ่ารับคะเราจะเชื่อเอลตันได้ไหมที่จะเป็นอย่างอื่น
ผมคิดว่าเนี่ยเชื่อเขาได้ฮะผมก็พยายามนึกถึงเรื่องนี้แต่ว่าผมเองเวลาดูช้อนผมจะเห็นแต่เนยถั่วนูเทลล่า ผมเลยคิดว่าด้านบนควรจะกลับเป็นด้านล่างและด้านซ้ายและด้านขวาก็น่าจะต้องสลับเหมือนกัน ผมคงจะเลือกข้อสามเช่นกันนะครับ
และนั่นก็เป็นเรื่องระหว่างราฟและเอลตันที่ชัดเจนนะคะ ราฟตัดสินใจเลือกข้อสามและฉันอยากจะให้เราทั้งสามคนเลยส่งเรื่องช้อนคืนไปและขอให้คุณบนนิ่งช่วยอธิบายด้วยค่ะ
แน่นอนครับคุณอริชมันแต่ก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมทุกท่านครับช้อนมาแล้วครับ ครับ พิเศษมากขอบคุณครับ พวกเราลองพิจารณาดูด้านที่สลับกันก่อนของช้อนนะครับ มันจะโค้งออกทางด้านนอกเหมือนเลนส์ของแว่นนะฮะและเพราะว่าความโค้งนี่เองแสงที่มาสะท้อนบริเวณขอบจึงบิดเบี้ยวไปครับคนจะมองเห็นตัวเองเป็นคนตัวอ้วนบนช้อนนะฮะและถ้าเราจะหมุนช้อนกลับอีกด้านหนึ่งบริเวณนั้นก็จะมีลำแสงมากระทบเพียงลำแสงเดียวจึงไม่ทำให้เกิดอะไรเกินเลยกว่าที่มันควรจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสามครับ ครับ
โอ้
ด้านบนกับด้านล่างและด้านซ้ายกับด้านขวามันจะสลับกันหมดครับ ผมจะลองโบกมือเพื่อทดลองให้เห็นนะฮะ นี่ไงครับมือข้างขวากลายเป็นมือข้างซ้ายนะฮะ เอ่อทางด้านล่างเท้าข้างขวากลายเป็นข้างซ้ายอยู่ทางด้านล่างนะครับทีนี้มือข้างนี้แล้วก็เท้าข้างขวาอีกเออไม่ดีกว่าครับผมคิดว่าพวกคุณคงพอจะเข้าใจเรื่องนี้แล้วนะครับเหตุผลก็คือ ด้วยรูปร่างของช้อนที่พิเศษออกไปนี่เองครับลำแสงจึงถูกสะท้อนกลับแบบเอียงๆทำให้มองเห็นเป็นภาพแบบต่างๆภายในช้อนคันเดียวยิ่งกว่านั้นลำแสงทั้งหลายจะส่องผ่านจุดจุดหนึ่งนั่นก็คือจุดรวมแสงครับซึ่งผมคิดว่ามันจะอยู่บริเวณประมาณนี้นะฮะและถ้าเราลองขยับช้อนดูลำแสงก็จะถูกบดบังให้พ้นจากดวงตาก่อนที่มันจะไปถึงอีกด้านหนึ่งและพูดถึงเรื่องช้อนเนี่ยผมเคยบอกคุณหรือยังว่าคุณมีหูที่สวยๆนะครับคุณเอริชมัน
โอ้ หูฉันคุณจะแดงเลยค่ะตอนนี้